สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hope ที วี และในสัปดาห์นี้เรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันค่ะ
Help us to open our hearts to you.
นับถอยหลังสู่ค่ายอีสานฟื้นฟูปี สองพันสิบเอ็ด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับบุคคลอัศจรรย์ที่จะนำการฟื้นฟูสู่ชาวค่ายในครั้งนี้ด้วยกันครับ
If he says you will be healed, you will be healed indeed.
ดอกเตอร์มัทธิว คูรูวิลล่า เป็นบุตรคนสุดท้องของนายเคซีและนางเกรซ คูรูวิลล่า ชื่อเดิมของท่านคือทันกู หลังจากบิดาเสียชีวิต ท่านหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ขณะเรียนอยู่ที่โรงเรียนวิทยาธิราชา ท่านต้องหารายได้เสริมด้วยการเป็นพนักงานขายตรงตามบ้าน เพื่อนำมาเป็นค่าเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาพาณิชยศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย ซี เอ็ม เอส และได้ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจ เป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์แพทย์ในเวลาต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ท่านป่วยเป็นโรคแพ้ยาชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า สตีเฟน จอห์นสัน แพทย์ลงความเห็นว่าท่านจะสูญเสียการมองเห็น และร่างกายของท่านจะเสื่อมโทรมลง ในระหว่างนั้นท่านต้องทนความเจ็บปวดทั่วร่างกายอยู่ในโรงพยาบาลตาริทัส เมื่อแพทย์ไม่ได้ให้ความหวังว่าจะมีชีวิตอยู่ แต่พระเจ้าก็ทรงเข้ามารักษาท่านทันเวลาอย่างอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นมาท่านก็มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นปกติ ในเหตุการณ์นี้นำให้ท่านได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า และเริ่มเสาะแสวงหาคริสตจักรเพื่อไปนมัสการอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อท่านถูกเชื้อเชิญให้รับบัพติศมา ท่านก็หยุดจากการไปคริสตจักร เพราะเกิดความไม่เข้าใจในบางเรื่อง จนในที่สุดท่านกลายเป็นคนที่ปฏิเสธพระเจ้าไปในเวลาต่อมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างไม่คาดฝัน ตัวท่านเองหมดสติถูกนำส่งโรงพยาบาลการัฐ ท่านรู้สึกตัวในวันที่สาม และพบว่าเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไป ยิ่งกว่านั้นกระดูกหักหลายซี่ ในวันที่สี่ เท้าของท่านเคลื่อนไหวไม่ได้เลย ท่านต้องเดินทางกลับบ้านพร้อมกับเตียงคนไข้ ในขณะนั้น ไอ พี ซี ได้จัดการประชุมฟื้นฟูที่สนามโรงเรียนมัทธมบาลัม โดยมีศิษยาภิบาลอาโมส เอซิงค์ เป็นผู้เทศนา และครอบครัวของท่านได้พาท่านมาในงานนี้ด้วย คำเทศนาในวันนั้นทรงพลานุภาพเป็นอย่างยิ่ง ศิษยาภิบาลอาโมส ซิงค์ได้เปิดเผยถึงนิมิตสามประการเกี่ยวกับตัวท่าน นิมิตที่หนึ่ง มีปลาตัวหนึ่งติดเบ็ดของนักตกปลาสองครั้งแล้ว แต่ปลาตัวนั้นกลืนตะขอเบ็ดเข้าไปและหนีไปได้ แต่ตะขอเบ็ดนั้นลงไปจับอยู่ที่ซี่โครงของปลาจนสาหัส นิมิตนี้ได้เล็งถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของดอกเตอร์มัทธิวคือ ท่านได้รับการผ่าตัดเนื่องจากไส้ติ่งแตกเป็นเวลานานถึงแปดชั่วโมง แต่รอดชีวิตมาได้ ท่านเคยเป็นโรคสตีเวนจอห์นสัน แต่ก็ไม่ตาย อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นทำให้ท่านเคลื่อนไหวได้ยากมาก และซี่โครงของท่านก็หัก นิมิตที่สอง ที่ชายฝั่งทะเลมีหญิงชรากับเด็กหนุ่มกำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง หญิงชราเล็งถึงเครื่องหมายของคริสตจักรตามธรรมเนียมนิยม และเด็กหนุ่มคือคริสตจักรยุคใหม่ที่เคลื่อนไหวด้วยการฟื้นฟูของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นิมิตที่สาม เมื่อศิษยาภิบาลอาโมสกำลังเทศนาอยู่นั้น มีน้ำมันหยดหนึ่งไหลลงมาจากหน้าผากของท่านอย่างมากล้น จนกลายเป็นการเคลื่อนไหวใหญ่ ซึ่งนำการฟื้นฟูไปถึงทั่วโลก เริ่มต้นที่โกธยัม และไฟนี้จะกระจายต่อไปยังทั่วโลก คำเทศนานี้นับว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตของท่านเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้ยอมมอบชีวิตให้องค์พระเยซูคริสต์ และยอมจำนนต่อพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ หลังจากนั้นศิษยาภิบาลอาโมสได้อธิษฐานให้ท่าน ลุกขึ้นแล้วเดิน โดยไม่ต้องมีใครช่วยพยุง ในพระนามของพระเยซูคริสต์ท่านได้สัมผัสฤทธิ์อำนาจแห่งการรักษาจากพระองค์ จนท่านได้กล่าวด้วยปากของตนเองว่า ผมไม่อาจเชื่อเลยว่าจะสามารถเดินได้อีกครั้ง ผมรู้สึกมีสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจลงมาในชีวิตของผม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดอกเตอร์มัทธิว คูรูวิลล่า ได้อธิษฐานขอต่อพระเจ้า ให้มีโอกาสได้พบกับศาสนาจารย์ไรฮาร์ด บองเก้ ในงานประกาศใหญ่ที่เมืองโคชินเกราเลาในประเทศอินเดีย และศาสนาจารย์ไรฮาร์ด บองเก้ ได้อธิษฐานวางมือเจิมท่านตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตั้งแต่นั้นมา ดอกเตอร์มัทธิว คูรูวิลล่า จึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากเห็นคนในประเทศอินเดียได้รับความรอด และปฏิบัติตามคำแนะนำของศาสนาจารย์ไรฮาร์ด บองเก้ที่ว่า อย่าอธิษฐานเผื่อการฟื้นฟูเท่านั้น แต่จงทำให้เกิดการฟื้นฟู อย่ารอให้เหล็กร้อนแล้วค่อยตี แต่จงตีเหล็กจนกว่าเหล็กจะร้อน คริสตจักรของดรมัทธิว คูรูวิลล่าเริ่มต้นจากการรวมตัวของคริสเตียนจำนวน ห้าถึงหก คนเท่านั้น แต่เพราะการกลับใจใหม่และหมายสำคัญการอัศจรรย์ จึงมีคนจำนวนมากมายหลั่งไหลเข้ามา จนต้องย้ายห้องประชุมบ่อยครั้งเพื่อให้เหมาะสมกับจำนวนคน และปัจจุบัน คริสตจักร The Heavenly Feast มีสมาชิกจำนวนกว่าแสนคน จนต้องซื้อโรงงานที่นันทาคอม ซึ่งมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางฟุต แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนสมาชิก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่เข้ามาประชุมในแต่ละรอบ
I was carried forward.
นั้นข้าพเจ้าถูกหามมาอยู่ด้านหน้า
I was taken forward.
และข้าพเจ้าถูกนำมาอยู่ด้านหน้า
And there I received Jesus as my Lord and Savior.
และที่นั่นเองข้าพเจ้าได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดของข้าพเจ้า
I decided one thing,
ข้าพเจ้าตัดสินใจอย่างหนึ่ง
that from that night,
ตั้งคืนวันนั้นเป็นต้นมา
I am going to live for Jesus.
ข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซู
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
เชื่อแน่ว่าในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ พี่น้องจะได้สัมผัสชีวิตที่อัศจรรย์ได้เช่นเดียวกับท่านอาจารย์มัทธิว คูรูวิลล่า ในค่ายอีสานฟื้นฟูปี สองพันสิบเอ็ด อยู่เพื่อพระคริสต์ชีวิตอัศจรรย์
เข้าถึงความรู้ในพระเยซูคริสต์อย่างลึกซึ้ง ด้วยการอ่านใคร่ครวญพระคัมภีร์ ในหนังสือพระกิตติคุณสี่เล่ม มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น เพื่อเตรียมชีวิตพิชิตเป้าหมายชีวิตที่อัศจรรย์ ในค่ายอีสานฟื้นฟู สองพันสิบเอ็ด ตลอดเดือนตุลาคมนี้จนถึงค่ายนะคะ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการปลดปล่อยศักยภาพความสามารถในโครงการแข่งกันเล่นแข่งกันร้องครั้งที่ หก โดยไม่จำกัดประเภทการแสดงไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นดนตรี เต้น การแสดงต่างๆ ของรางวัลมากมายรอคุณอยู่ ขยายเวลาการรับสมัครจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ บริเวณหน้าห้องสตูดิโอ ในช่วงหลังรับประทานอาหาร หรือสมัครได้โดยตรงกับคุณอุ้ม กฤติกาตั้งวิวัฒน์ค่าลงทะเบียน ประเภทเดี่ยว ห้าสิบ บาท ประเภททีม หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น โอกาสมาถึงแล้ว หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ร่วมรับการเจิมจากพระเจ้าก่อนถึงค่ายอีสานฟื้นฟู ในการอธิษฐานรวมทั้งคริสตจักร คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่คริสตจักรค่ะ
เมื่อทะเลต้องพบมรสุม
ผมก็ขึ้นสกายรีพอร์ตมาหลายที
แปรปร วน
เห็นน้ำท่วมมาก็หลายครั้ง
ชีวิตคนเราก็เป็นเช่น
ไม่ค่อยเคยเห็นน้ำที่มันสุดลูกหูลูกตา ไม่น่าเชื่อว่าเห็นแต่ต้นไม้โผล่ขึ้นมา
ยามทุกข์เจียนตายดุจหนัง
เป็นเด็กๆเนี่ยเกือบร้อยคนหนีน้ำขึ้นมาอยู่บนชั้นสองของอาคารเรียนตั้งแต่ช่วงตอนเช้าไม่มีห้องน้ำไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชม
สสา ที่กัน ไร้ที่พักพิง
ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้เหรอแช่น้ำ
พักพิงในพระเจ้า พลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง และต่อไปนี้ ฉัน จะไม่ ต่อสู้ เพียง ลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
คนมีปัญญาจึงไม่ได้หมายความว่าทำข้อสอบได้หมดทุกอย่างมีความรู้มากมายแต่หมายถึงคนที่เอาสิ่งที่รับรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิต ถ้าพี่น้องมีปัญหาเราใช้วิธีด้วยใจอ่อนสุภาพเราจะได้พี่น้องกลับคืนมา แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราซ้ำเติมเราก็อาจทำให้เขาเตลิดเปิดเปิงไปสู่ความพินาศและมือท่านจะเปื้อนเลือดท่านต้องรับผิดชอบในสิ่งนั้นด้วยหากไม่ใช้ใจที่อ่อนสุภาพต่อกันและกัน เมื่อใดก็ตามเราเอาคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนั่นแหละการอิจฉาริษยาจะเกิดขึ้นแต่เมื่อใดเรามอบชีวิตเราถวายแด่พระเจ้ายอมจำนนต่อพระเจ้าตายต่อตัวเองชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ท่านจะเห็นความสุขอย่างอัศจรรย์ เรารับใช้พระเจ้ามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเราไม่ได้มีตัวเราเป็นศูนย์กลางเพราะเราอยากเห็นงานของพระเจ้าไปเมื่อใดก็ตามงานของพระเจ้าไปเราก็จะสรรเสริญพระเจ้าและมีความสุขเรายินดีให้ตัวเราเองนั้นเป็นบันไดให้คนอื่นก้าวไปเพื่อสู่ความสำเร็จ พระเยซูคริสต์ได้นำสันติสุขมายังโลกสันติสุขที่พูดถึงไม่ได้สันติสุขแบบโลกสันติสุขแบบนี้ไม่มีทางที่ใครจะรู้จักได้ไม่มีใครเคยสัมผัสจนกว่ามารู้จักพระเยซูคริสต์
ค่ะสำหรับวันนี้ Hopetv ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ